สวัสดีครับผมต้อม Fs trip TV ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่พักครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับนี่คือ มัลดิฟ ปราจีนบุรีนะครับ เป็นสถานที่พักครับเป็นรถบ้านแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ครับ อยู่ในบึงครับบรรยากาศดีมากครับ เดินตามสะพานเลย ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมต้อม Fs TV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ อยู่ที่อำเภอประจันตคามนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่พักนะผมเป็นยังไงครับผมก็จะมา พาชมบรรยากาศที่พักข้างในครับจะเป็นยังไงครับ นี่คือเตียง
เตียง
คู่นะ นี่คือเตียง คู่มีทีวีมีตู้เย็น ดูวิวดูวิวดูวิวห้องพักหน้าห้องพัก สวยมาก สวยมากเลย ติดน้ำครับติดน้ำ โอ้นี่ไงน้ำอยู่ในนี้ มีน้ำ มีที่แขน ดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำ สะอาดมากเลย สวยมากเลยห้องน้ำมีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีกระจกนี่นะครับ มีอ่างล้างมือมีชักโครก เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมครับ พายเรือคายักครับชมวิวบรรยากาศรอบห้องพักนะครับผมเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะพายมานะครับผมหน้าบริเวณห้องพักผม ซึ่งเรืออยู่ด้านหลังครับผม เดี๋ยวพายมาด้านนี้นะครับ
มองกันแบบนี้ถามว่าชอบ
ตอนนี้ก็จะไปพายเรือครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย พายเรือชมบรรยากาศยามเย็นกันครับ ไปพายเรือกัน มีเรือคายัก
เอามา
ต้องเอาสี อันนี้เอาสีส้มดีกว่า ลงไปพายเรือกัน เดี๋ยวไปพายเรือกัน
มาดูปลาอะไรเนี่ย จระเม็ดปะ ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่ต้น จระเม็ดเหรอ
น่าจะ
ใช่ไหม
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ดูดิ มาเต็มเลยอ่ะ
โอ้ปลาจระเม็ดตัวใหญ่มากเลย
มันไม่กัดใช่ไหม
กัดดีตัวนี้กัดนะเนี่ย ปลาไม่กัดนะปลาเนี่ย ว่ามันตัวใหญ่ยังเลยอ่ะ
ดูดิ นะ มันกินแค่โซนนี้
ปลาจระเม็ดตัวใหญ่มากมือมา โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ ปลาเล็กก็มีโอ้โหจะกัดปะนี่ เนี่ยจระเม็ดตัวใหญ่มากเลย ลื่นนะ ดูปลาดูปลาจระเม็ดตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปพายเรือกันต่อเนี่ยปลาเล็กก็มี
แต่นั้นมันเรือเล็กโอ้ย
นู่นเรืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ดูบรรยากาศยามเย็น ลื่นมากเลย แต่ลึกน่าดูนะ นี่นะครับเรือ โอ้เรือคายัก
ขี่ไม่เป็น
เรือคายัก
จมน้ำหายไปใช่ไหมแม่
ดู มีหลายลำมากเลย
แต่อันนี้อยู่ในผู้ของ
เนี่ยเรือเดี๋ยว นั่งชมวิวกัน ดูวิวบรรยากาศยามเย็น เอาเรือสีแดงกับสีส้ม ก็เอาเรือสีส้ม
เอาอันนี้ค่ะ
ก็เรือสีส้ม
เอาสีเหลืองก็ได้สีเหลืองมันยัน นี่ อะไร ไม่อย่าพายเอง
ไปเอง
เร็วป่ะ เอาเร็วป่ะ ดูบรรยากาศ
โอ้ย
บรรยากาศกลางบึงนะครับ
เอียงเหรอเอียง
ดูบรรยากาศยามเย็นครับ
แม่น้ำลึกขนาดนั้น
ที่พัก สวยงามมากพระอาทิตย์กำลังตกดิน ดู เดี๋ยวไปดูโซนนู้นมีอีกโซนนึง มีรถบ้านที่เปิดใหม่ตรงนู้นโซนนู้นไกลๆเดี๋ยวพาไปตรงนู้นนะ บรรยากาศกลางบึง ดูบรรยากาศโอ้โหสวยงามมากเลย ครับตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวก็จะพายกลับไปที่ห้องพักกันเหมือนเดิมครับ สำหรับ ตอนเช้านะผมอยู่ที่พักนะครับ ก็มาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับแล้วก็ ผมก็จะออกไป พายเรืออีกเหมือนเดิมนะครับผม บรรยากาศยามเช้า สวยครับ สวยงาม มากเลยทีเดียวครับ นี่นะครับ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น หายตามนกไปแล้ว บรรยากาศยามเช้าที่มัลดิฟส์ปราจีนบุรีนะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียว เหมาะสำหรับที่ใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมใครที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวหรือหาสถานที่พักครับก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ได้นะครับผม สวยงามครับ บรรยากาศหน้าห้องพัก ที่พักนะครับผม มุมห้องที่ผมพักนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าตื่นมาพบกับพระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ กับบรรยากาศกลางบึงแม่น้ำ ที่สวยงามครับ อากาศดีมากเลยครับ สำหรับนี่ก็คือก้อนหินนะครับผม ขนาดใหญ่นะครับ อีกโซนนะครับผม เป็นห้องพัก แล้วก็ท่าเรือนะครับ ห้องพักนี่จะสไตล์ เป็น ตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม สไตล์ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มีรถบ้านนะครับผม สไตล์แบบรถบ้านนะครับผมอันนี้ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ มีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งนะครับมีถังขยะแล้วก็มีโอ้ ชน เรือชน นี่นะครับ สำหรับบรรยากาศ โซนนี้ก็จะเป็นนี่นะครับก้อนหินบึง สวยงามมากเลยทีเดียวเชียวครับ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย ไปแล้วครับ นี่ครับเรือจอดไปที่เรียบร้อย แล้วก็จะเดินครับ ไป เดินเลยนะ รถบ้านก็จะประมาณนี้ นกเยอะมาก ที่พักก็จะมีโซนถ่ายรูปนะครับ ที่พักไว้ถ่ายรูป นี่ เป็นลาน นอนถ่ายรูปได้นะครับ ซูมไปถ่ายรูปครับผม คนที่ชอบ <laughs> นอนถ่ายรูป นี่ เป็นมุ้ง แล้วก็ โซนที่ถ่ายรูป และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ อากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ อุ้ย โอ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ